สวัสดีครับมาถึงเดือนมิถุนายนแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะดูเป็นภาพรวมให้แล้วก็ไปโฟกัสเป็นเรื่องเรื่องครับการเงินการงานความรักแล้วก็สุขภาพครับเราไปที่ภาพรวมกันก่อนครับปรากฏว่าในช่วงเดือนมิถุนาครับมีดาวมฤตยูนั้นโคจรทับลัคนาแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภคงหลีกเลี่ยงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตโซเชียลเทคโนโลยีเครื่องจักรหรือเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆครับและในช่วงนี้ดาวพุธโคจรทับตัวทำให้ในช่วงนี้รายได้ดีครับแล้วก็เนื้อหอมเป็นพิเศษประกอบกับดาวอาทิตย์ที่โคจรทับตัวทำให้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งครับและดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นก็โคจรอยู่ในภพความสำเร็จด้วยทำให้ในช่วงถ้าจะเริ่มงานหรือจะตัดสินใจอะไรอาจารย์ว่าต้องทำในช่วงวันที่หนึ่งหรือวันที่สองไม่เกินเวลาตีหนึ่งครับเท่ากับว่าได้แค่วันที่หนึ่งวันเดียวครับเพราะว่าตีสองตีหนึ่งเนี่ยมันก็คือหลังจากวันที่หนึ่งเวลาเที่ยงคืนไปก็จะเป็นวันที่สองแล้วเพราะว่าพอตีหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เท่ากับว่าสามารถจะตัดสินใจได้แค่วันที่หนึ่งวันเดียวครับหลังจากนั้นวันที่สองเวลาตีหนึ่งดาวประจำตัวจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศและจะอยู่แบบนี้จนถึงวันที่สองกรกฎาคมเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เท่ากับในเดือนช่วงเดือนมิถุนายนนั้นหลังจากวันที่สองเวลาตีหนึ่งไปไม่สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานลงทุนหรือนะครับตัดสินใจอะไรใหญ่ๆโตๆกับชีวิตได้ครับทีนี้ดาวการเงินเองซึ่งเป็นดาวพุธนั้นโคจรทับตัวจนถึงวันที่สามหลังจากนั้นดาวพุธจะย้ายราศีเข้าบ้านตัวเองไปเจอกับดาวพฤหัสทำให้เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับและสามารถรับลูกน้องได้ในช่วงเวลาเดียวกันครับหลังจากนั้นวันที่หกมิถุนายนดาวอังคารย้ายราศีทีนี้จะต้องระวังเรื่องความรักและและไม่ควรซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ครับเพราะดาวอังคารเองโดนดาวราหูเล็ง ใครชวนซื้อรถซื้อบ้านลงทุนหรือนะครับใครชวนเปิดกิจการธุรกิจอะไรให้ปฏิเสธทั้งหมดครับอังคารที่ย้ายนั้นเป็นอังคารที่เสวยฤกษ์ไม่ดีและโดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นอย่าไปฝากเงินใครลงทุนเพื่อจะได้เงินปันผลอะไรต่างๆต้องระวังให้มากในช่วงเวลาดังกล่าวเลยครับหลังจากนั้นวันที่สิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุอีกทีหนึ่งก็มีเกณฑ์ขายบ้านขายรถแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกครับเพียงแต่ว่าถ้าซื้อตอนนี้ไม่แนะนำครับแต่ว่าถ้าประกาศขายอยู่หรือรอรับมรดกอยู่มีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงเวลาดังกล่าวครับแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนดาวพุธจะย้ายราศีอีกรอบหนึ่งครับและในช่วงเดือนกรกฎาคมดาวพุธและดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีอะไรอาจจะต้องตัดสินใจหรือคุยหรือ มีการเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วครับในส่วนเดือนมิถุนายนนั้นโอเคแหละดาวภาพรวมการเงินดีดาวบริวารดีแต่ว่าไม่สามารถจะเปิดธุรกิจหรือเปิดกิจการได้แถมดาวอังคารนั้นเข้ามามุมเสียด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องระวังครับหาเงินได้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมหรือมาหลอกลงทุนได้ต้องระวังในส่วนนี้เป็นพิเศษครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมครับเรามาดูเรื่องการงานกันนะครับด้วยความที่ดาวการงานเองดาวราหูย้ายไปเป็นเกษตร ตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมแล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปอีกสิบแปดเดือนหรือปีครึ่งนะครับดาวการงานนั้นในช่วงแรกเสวยเพชฌฆาตฤกษ์และได้เกณฑ์กับลัคนาพอดีเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาจะเป็นงานที่มั่นคงถ้าเขาไม่ไล่ออกอ่าเขาเรียกอะไรถ้าท่านไม่ลาออกเขาก็ไม่ไล่ออกแน่นอนเป็นงานที่มั่นคงสามารถทำได้นานนะครับถ้าอยากจะทำงานแล้วมีรายได้ดีๆมีเงินเดือนดีๆอาจารย์ก็ต้องแนะนำเป็นช่วงหลังจากวันที่สามเวลาตีหนึ่งให้คุยเรื่องรายได้ได้จนถึงวันที่สิบห้าเวลาตีห้าครับที่สามารถคุยได้แต่ถ้าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนนะครับจะเป็นในช่วงตั้งแต่วันที่ นะครับ ยี่สิบเวลาแปดโมงเช้าจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยก็เรียกว่าสิบวันนะครับเพราะว่าตรงนี้จะได้วรโคตมะนวางหลังจากนั้นย้ายราศีก็ยังได้วรโคตมะนวางอยู่และหลังจากได้วรโคตมะนวางดาวพุธเองก็ได้ราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ยี่สิบเวลาแปดโมงเช้าสามารถคุยเจรจาได้ส่วนการลงทุนนะครับนะครับอาจารย์มองว่ายังไม่สามารถทำได้เพราะว่าดาวประจำตัวนั้นโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศคงจะต้องรอให้ดาวศุกร์ย้ายออกก่อนดาวศุกร์จะย้ายออกในวันที่สองกรกฎาคมเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เพราะนั้นในเดือนนี้จะรับลูกน้องทำได้ครับถ้ามีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆพอทำได้นิดหน่อยแต่ให้เปิดธุรกิจกิจการหรือย้ายงานนั้นอาจารย์ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าใครตกงานอยู่นะครับแนะนำให้เริ่มงานในช่วงที่อาจารย์บอกนะครับก็คือตั้งแต่ นะครับวันที่ หก มิถุนายนจนถึงวันที่สิบห้าเป็นช่วงที่ดีที่สุดหรือไม่ก็หลังจากวันที่ยี่สิบมิถุนายนเป็นต้นไปแต่ว่าการงานในช่วงนี้เนื่องจากอังคารซึ่งเป็นดาวคู่สัญญาโดนดาวราหูเล็งในช่วงวันที่หกเพราะฉะนั้นเรื่องการงานถ้าทำคนเดียวได้ทำแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ต้องให้เครดิตต้องระวังมากๆเลยมีเกณฑ์โดนโกงเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับใจร้อนใจเร็วหรือว่าอย่าพึ่งไปสงสารใครเอาตัวเองให้ได้ก่อนครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับในเดือนนี้ท่านจะได้รับความเมตตาจากเพศตรงข้าม มากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเขาเรียกอะไรครับอย่าเอาแต่ใจจนเกินไปแล้วก็อย่าเก็บตัวจนเกินไปครับเพราะว่าดาวที่มันอยู่ในภพวินาศเนี่ยท่านจะไม่ชอบออกสังคมยังไงถ้าเขาช่วยเหลือก็โทรไปขอบคุณอะไรสักหน่อยมีผลไม้มีของฝากอะไรสักหน่อยนึงการเจรจาหลังจากวันที่หกเป็นต้นไปแนะนำให้มีของติดไม้ติดมือหรือมีโปรโมชั่นหรือมีการคุยนอกรอบสักนิดหนึ่งจะสามารถคุยแล้วทำให้ลื่นแล้วก็ดีเป็นพิเศษครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการงานครับดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในภพการเงินและได้ตำแหน่งประดาวพฤหัสเป็นดาวมรณะพอดาวมรณะโคจรไปให้คุณแบบนี้ทำให้คนลัคนาราศีเมถุนที่รอรับมรดกอยู่จะมีเกณฑ์ได้รับมรดกอาจจะไม่ได้มีใครเสียชีวิตเขาอาจจะยกให้โดยสิเนหาหรือว่าสมเหตุสมผลสมความสามารถเราแล้วก็จะมีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงนี้หรือถ้าใครรอขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือขายของสะสมอยู่เช่นคุณพ่อมีพระหลวงปู่โต๊ะอยากจะปล่อยก็จะสามารถปล่อยได้ในช่วงนี้อะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็หลังจากวันที่สามเวลาตีหนึ่งดาวพุธเองก็โคจรเข้าบ้านตัวเองทำให้เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากนะครับการหาเงินในช่วงนี้จะเป็นการพูดคุยการเจรจาการติดต่อแล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือหรือชี้ทางให้มันมีข้อเสียอยู่ตัวเดียวคือดาวศุกร์ที่มันตกภพวินาศมันเลยทำให้นะครับมีอะไรทำไปได้เงินแน่นอนแต่ไม่สามารถจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือเปิดธุรกิจเปิดกิจการได้ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นในช่วง วันที่หกนะครับเวลา เจ็ดโมงเช้าดาวอังคารย้ายราศีทีนี้ให้ระวังเรื่องลูกค้าครับลูกค้าจะตอดเล็กตอดน้อยเอาเปรียบไม่ควรให้เครดิตลูกค้าในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าประจำหรือลูกค้าเก่าลูกค้าแก่อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็ขอมัดจำเยอะๆหน่อยหรือขอมัดจำแบบเราไม่ขาดทุนอาจจะแค่ทำงานฟรีอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่หกเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ดาวพุธเองเสวยเทวีฤกษ์ทำให้ในช่วงนี้ท่านจะมีเพศตรงข้ามคอยสนับสนุนช่วยเหลือดีเป็นพิเศษหรืออาจจะมีลูกค้าต่างเพศนะครับมาสนับสนุนช่วยเหลือหรืออุดหนุนท่านนะครับลักษณะนั้นก็จะดีเป็นพิเศษเลยครับหลังจากนั้นไม่ควรซื้อของมีราคาในช่วงวันที่ สิบห้า เวลาตีห้าจนถึงวันที่ ยี่สิบ เวลา แปดโมงเช้าครับห้ามซื้อของมีราคาในช่วงนั้นครับเพราะว่าดาวพุธเองเสวยตรียางเสาและติดพิษทำให้ถ้าซื้อของในช่วงนั้นจะได้ของที่ไม่ตรงปกราคาแพงเกินจริงหรือมีตำหนิหรือเอามาแล้วก็ใช้ไม่ได้นานอะไรลักษณะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับในช่วงวันที่ สิบห้า เวลาตีห้าจนถึงวันที่ ยี่สิบ เวลานะครับ แปดโมงเช้าหลังจากนั้นวันที่ สิบห้า มิถุนาดาวอาทิตย์ย้าย ราศีพอดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะครับมันก็ทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นนะครับมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือขายบ้านขายรถได้ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ว่าถ้าจะซื้ออาจารย์ยังไม่แนะนำเพราะว่าอังคารนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่ในภพพันธุหรือว่าเรือนภพของบ้านรถที่ดินนั่นเองด้วยความที่ดาวอาทิตย์นั้นส่งกระแสดีถึงดาวเสาร์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพิเศษแต่ด้วยความที่ดาวตัวท่านนั้นมันโคจรเป็นประถ้าจะให้แนะนำคือหนึ่ง เห็นแก่ตัวบ้างหรือมองประโยชน์ของตัวเองบ้างสองอย่าไปคิดถึงคนอื่นมากจนตัวเองลำบากนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เองนั้นโคจรเป็นประแล้วก็ถ้าเขาเสนอความคิดเห็นออกเสียงบ้างครับเพราะดาวประจำตัวที่โคจรอยู่ในภพวินาศมันจะไม่ค่อยพูดจาเจรจาหรือว่าเออะไรก็ตามแล้วแต่เขาตามเขาอะไรลักษณะนั้นก็ให้ระวังในส่วนนี้ด้วยหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน ดาวพุธย้ายราศีท่านก็จะมีเกณฑ์ได้เงินจากการเจรจาติดต่อพูดคุยหรือมีลูกค้าแนะนำอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ตัวดาวพุธที่เดินเร็วมาแล้ว สองถึงสาม เดือนครับในช่วงเดือนกรกฎาคมดาวพุธจะโคจรถอยหลังจะเป็นอย่างไรก็ติดตามรายการโหราพญายักษ์ทางอมรินทร์ทีวีนะครับจะไม่พลาดคลิปนะครับล่วงหน้านะครับส่วนการรับลูกน้องครับช่วงที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงวันที่หก มิถุนายนแต่ไม่เกินวันที่สิบห้ามิถุนายนครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับแล้วก็แนะนำเป็นลูกน้องนะครับเป็นเพศตรงข้ามเช่นอาจารย์เป็นผู้ชายก็รับลูกน้องผู้หญิงอะไรลักษณะนั้นแล้วก็จะสามารถรับได้ช่วงหนึ่งคือนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนในช่วงนั้นดาวพุธที่ย้ายมาจะเสวยราชาฤกษ์สามารถรับได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนแล้วก็การรับลูกน้องครับเรามาดูด้านสุขภาพกันนะครับด้านสุขภาพนั้นเดือนนี้แทบจะไม่ต้องพูดเลยเพราะ ดาวมรณะเองเป็นดาว พฤหัสดาวพฤหัสโคจรเป็นประเมื่อความตายอุบัติเหตุโคจรเป็นประแล้วทำให้ท่านนั้นมีแต่เรื่องดีๆหนึ่งก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกสองก็มีเกณฑ์ขายสมบัติท่านได้จะเป็นของเก่าของสะสมเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์ขายได้แต่อีกในหนึ่งดาวที่จะต้องระวังคือดาวประจำตัวท่านครับโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องการเดินทางไปที่อโคจรระวังภูมิแพ้ผิวหนังระวังเรื่องน้ำแล้วก็ถ้าเป็นแบบที่อโคจรก็ไม่ควรไป ผับบาร์คาราโอเกะที่ที่มีอบายมุขหรือสิ่งมึนเมาในเดือนนี้เว้นไว้สักหน่อยครับการันตีได้ว่าเรื่องไม่ดีจะไม่เกิดกับท่านแน่นอนครับและดาวศุกร์เองจะโคจรไม่ดีในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้าเวลาบ่ายสามเพราะฉะนั้นให้ระวังสุขภาพช่วงนั้นเป็นพิเศษนอกนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาหรือว่าถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาการันตีว่าท่านจะไม่เจ็บตัวในช่วงเดือนนี้แน่นอนครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับเรื่องความรักนั้นอังคารอุตส่าห์ เดินดีเดินเร็วแต่ว่าในเดือนนี้นะครับดาวประจำตัวนั้นโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่สองเวลาตีหนึ่งเท่ากับว่าท่านจะมีรักดีๆได้แค่ช่วงเดียวคือในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนคนที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนที่บ้างานหน้าตาดีหาเงินเก่งรวย เพราะฉะนั้นถ้าจะรับใครหรือจะจีบใครหรือจะเปิดแอปพลิเคชันแนะนำได้แค่วันเดียวคือวันที่หนึ่งมิถุนายนครับหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์จะย้ายราศีคบไปจะทำให้ท่านมีความเสียหายมีความเครียดมีความวิตกกังวลก็ไม่แนะนำเท่าไหร่แล้วก็ดาวอังคารเองก็จะย้ายไปโดนดาวราหูเล็งในช่วงวันที่ หกมิถุนายนเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่านะครับด้านความรักสำหรับใครที่โสดอยู่ได้แค่วันที่หนึ่งวันเดียวแล้วก็หลังจากนั้นไม่แนะนำให้รับเข้ามาจะทำให้ท่านมีความเสียหายมีความเครียดมีความวิตกกังวลหลังจากวันที่หกอาจจะมีการหลอกท่านไปลงทุนหลอกทำงานทำให้ท่านเป็นหนี้เป็นสินในช่วงเวลาดังกล่าวต้องระวังมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นแนะนำได้แค่นี้ถ้าจะรอรักดีๆอีกรอบหนึ่งอังคารนั้นจะเสวยมหัทโนฤกษ์ต้องรอจนถึงวันที่สามสิบเวลาห้าทุ่มไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอให้ดาวศุกร์นั้นย้ายมาเป็นเกษตรแล้วก็อังคารนั้นได้วรโคตมะนวางแล้วกันนะครับเพราะนั้นถ้าอยากได้รักดีๆรอหน่อยแต่ว่าถ้ารักไม่ดีแล้วคบนานด้วยจะเป็นช่วงนี้เพราะนั้นอย่าเพิ่งรับใครเข้ามาครับส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับแฟนของท่านจะหาเงินได้ค่อนข้างดีหาเงินได้นะครับเยอะเป็นพิเศษเลยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามนิดนึงในช่วงหลังจากวันที่หกครับอังคารเป็นดาวความรักโดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้น ท่านก็จะมีเกณฑ์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้ถามว่าเหตุเกิดจากอะไรหนึ่งครับอาจจะ ความเนื้อหอมของแฟนท่านสองเกิดจากอารมณ์การโมโหร้ายเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็อันที่สามคือท่านอาจจะระแวงเกินไปเพราะฉะนั้นนะครับเอาแต่พอดีเอาแต่พอประมาณแต่ไม่ใช่ว่าไม่หึงเลยให้เป็นห่วงแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอังคารที่โดนดาวราหูเล็งมือที่สามที่เข้ามามันจะเป็นอะไรที่อยู่ทนอยู่ยาวอยู่นานเลิกกันยากมีการเกี่ยวก้อยกันหลายเวลาเพราะนั้นต้องระวังช่วงนี้เป็นพิเศษครับเพราะนั้นในเดือนนี้ให้ make money ไว้ครับด้านความรักอย่าเพิ่งไปคิดมันครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ